เป็นอย่างดีเธอกับฉันสินสอดทองมันเป็นขบวน
เรื่องแต่งงานเนี่ยนะคะน้องแมนของเราดูเองเลยสรุปว่า
ไม่ได้เมื่อไหร่
จริงๆผมดูตั้งแต่วันที่ผมเริ่มไปขอเขาที่มาลดีฟแล้วครับว่าวันนี้ต้องเป็นวันที่เขาต้องใจอ่อนที่สุด
โอ้
เพราะว่าตามหลักเพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยเลขสองกับศูนย์ติดกันเขาเรียกว่าเลขของความใจอ่อนขี้สงสารแล้วผมขอวันที่ยี่สิบกุมภาครับ
และจะแต่งวันที่
อาจจะเป็นวันเกิดเขาสิบหกพฤษภาครับยาแหวนก็สามารถที่จะมีเรื่ององค์ประกอบของกี่ตั้งกี่กะรัตเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ๋อ
เกลเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีองค์ประกอบเลขหนึ่งกับเลขห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบของเพชรเองเนี่ยจะต้องมีอย่างเช่นจุดห้าหนึ่งอาจจะเป็นจำนวนเม็ดของเพชรเล็กๆก็ได้ที่อยู่รอบๆก็สามารถบ่งบอกได้อย่างเช่นหกเม็ดก็จะเป็นความรักที่สุนทรีมีความสุข
แล้วเราอยากให้แบบมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองต้องเป็นเลขล่ะ
อาจจะหาองค์ประกอบอย่างเช่น หนึ่งจุดสามแปด กะรัตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเลของค์ประกอบเลขสามกับแปดเขาเรียกว่าเลขช้างกระทืบโลงครับหรือไวอาก้า ถ้าใส่แล้วเนี่ยจะทำให้แบบว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมรรถภาพในเรื่องเกี่ยวกับตรงนั้นได้มาก
แล้วอย่างเรื่องยกขันหมากเรื่องสวมแหวนอะไรแบบนี้
ก็ต้องดูตัวเลขครับถ้าเกิดเราต้องการให้ความรักเราราบรื่นหาองค์ประกอบที่มีหกอยู่ในเวลานะครับอย่างเช่นเก้าโมงห้าสิบหกนาทีเห็นป่ะมีหกอยู่ด้วยอย่างเงี้ยครับ
เพื่อนเจ้าบ่าวด้วยค่ะเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาว
ก็สามารถเอ่อเอาเป็นจำนวนคนที่ดูเป็นเลขที่ดีก็ได้ยกตัวอย่างเช่น
คน
สองคนหกคนอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับผม
ถ้าพูดถึงงานแต่งคือคิดธีมไว้ไหมคะว่าจะต้องแบบเป็นธีมนี้ธีมโน่นอะไรอย่างเงี้ย
ธีมของเราเนี่ยจริงๆมันก็เป็นธีมที่เราได้คิดเอาไว้เบื้องต้นแล้วแต่ขอเก็บอุบเรื่องตรงนี้ไว้ก่อนแต่เอาเป็นว่าทุ่มสุดๆนะครับเพราะว่าดูหลังเขาได้เพราะเราไปถ่ายมานะครับจะเป็นรอยสามเหลี่ยมเลยเห็นไหมครับ
โอ้
ก็คือเราทุ่มสุดๆตากแดดกลางแจ้ง
เกลเองก็มีการใส่เครื่องประดับที่เป็นตัวเลขตามที่แมนแนะนำด้วย
เต็มไปด้วยไหมนี่ไงนี่ไงเลข
อะไรบ้างใส่แล้ว
อันนี้เก้าอันนี้เลขหก
ใส่ตั้งแต่บัดนี้เลยเหรอ
เปล่าก็คือ
พี่แมนทำให้เป็นของขวัญวันเกิด
มีนิดๆหน่อยๆอยู่แล้วขึ้นอยู่กับว่าการใส่ออกไปเพื่ออะไรอย่างเช่นวันนี้ใส่ออกไปปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนอาจจะใส่เลขง่ายๆอย่างเช่นเลขสองกับเลขสี่ก็ได้ง่ายๆสบายๆวันนี้จะไปเจอผู้ใหญ่ก็ใส่ห้ากับหนึ่งก็ได้วันนี้หกกับเก้าก็เป็นเลขสวยอมตะไงเดี๋ยวเธอสวยสู้พวกพี่ๆเขาไม่ได้ก็ต้องใส่เลข
นี่นี่ดูแลดูแลกันแม้กระทั่งความสวยเลยไอ้อ้วนแกดูแลฉันบ้างไหมเนี่ย
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่ไม่อยู่ดีมันตามันพผ้าก็ไม่รู้อ่ะมัน
เป็นอะไรอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
เอ้ยมันเนี่ยพี่มองเห็นสคริปต์เลยเนี่ย
หรอ
แล้วไง
แล้วไง
ไปโรงพยาบาลไหม
ไม่ไม่พี่ว่าสงสัยน้ำตาลตกอ่ะ
น้ำตาลนี่อย่าไปเชื่อคุณผู้ชมเอะอะขอน้ำตาลตลอดเมื่อกี้ในห้องแต่งตัวนะข้าวเหนียวทุเรียนซัดไปแล้ว
จริงดิ
น้ำตาลตกตรงไหนฉันอยากจะรู้เดี๋ยวก็เป็นโรคเบาหวานหรอกหวานตลอด
เหรอไปลดที่หลังไม่ได้เหรอมันมันรู้สึกมันพ่อผ้าไงก็ไม่รู้อ่ะ
เออแล้วไง
พี่ไปลดที่หลังเนี่ยนะมันไม่ได้จะเป็นแค่โรคเบาหวานนะมันจะมีแบบว่าโรคอื่นตามมาเป็นแพ็กเกจเลยเข้าใจเป้า
จริงด้วยแอ๋
อะไร
เป็นโรคเบาหวานนี่นะจะมีโรคแทรกซ้อนเยอะมากไหนจะโรคไตโรคความดันโลหิตสูงโรคหลอดเลือดในสมองโรคหัวใจโอ้ยสารพัด
จริงป่ะเฮ้ยแต่พี่เครียดนะเพราะพี่ไม่ได้ไม่ได้ตรวจร่างกายนานมากแล้วนะเนี่ย
ไม่ดีเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไงเนี่ย
จะบอกว่าชิลไม่ได้เลยนะคะเมียตลกลองไปฟังคุณหมอคนนี้ดีกว่าคุณหมอวลัยรัตน์นะคะเขาบอกว่าโรคเบาหวานเนี่ยสามารถทำให้เป็นโรคแทรกซ้อนได้แต่จะเป็นโรคอะไรบ้างเดี๋ยวไปฟังคุณหมอกันเลย
ค่ะ
สวัสดีเมียจ๋าทั้งหลายโดยเฉพาะเมียตลกจะชิลอยู่ไม่ได้นะคะโรคเบาหวานเป็นโรคที่อันตรายค่ะถ้าเกิดเป็นน้ำตาลในเลือดสูงเรื้อรังนานๆก็จะทำให้เกิดโรคแทรกของอวัยวะต่างๆตามมาได้แก่โรคไตถ้าเป็นเบาหวานนานๆจะทำให้มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะและทำให้ไตเสื่อมไตวายได้ค่ะโรคตาค่ะถ้าเป็นเบาหวานนานๆก็จะทำให้มีเส้นเลือดงอกใหม่ที่จอประสาทตานานๆไปเส้นเลือดงอกใหม่เนี่ยแตกก็จะทำให้ตามองไม่เห็นทำให้ตามัวจากเบาหวานได้อีกโรคหนึ่งก็คือโรคหัวใจขาดเลือดถ้าคนที่เป็นเบาหวานนานๆร่วมกับมีไขมันในเส้นเลือดสูงก็จะทำให้เส้นเลือดตีบตันแล้วก็ทำให้เกิดหัวใจขาดเลือดและทำให้เกิดหัวใจล้มเหลวได้ค่ะโรคหลอดเลือดสมองถ้าพบเบาหวานร่วมกับไขมันในเลือดสูงก็จะทำให้เส้นเลือดสมองตีบและเกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้โรคแทรกซ้อนที่ปลายประสาทถ้าเป็นเบาหวานนานๆก็จะทำให้ปลายประสาทชาไม่รู้สึกไปเหยียบอะไรก็เป็นแผลทำให้แผลหายากบางคนอาจจะต้องถึงกับตัดเท้านะคะนอกจากนี้ในคนไข้เบาหวานเนี่ยมักจะมีความดันโลหิตสูงร่วมด้วยซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนอื่นๆอีกมากมายตามมาค่ะควรพบแพทย์เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลให้ปกติเพื่อป้องกันโรคแทรกซ้อนของเบาหวานนะคะแต่ถ้าอยากป้องกันโรครักแทรกซ้อนต้องหมั่นเติมความหวานให้กันตลอดนะจ๊ะเมียจ๋า
เอาละค่ะก็ขอบคุณคุณหมอวลัยลักษณ์จากโรงพยาบาลรามคำแหงด้วยนะคะอาสนใจข้อมูลก็โทรไปเลยนะคะ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สาม เก้า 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 เก้า
ส่วนโรครักแทรกซ้อนเนี่ยไม่เป็นอยู่แล้วแน่นอนนะคะเพราะว่าพวกเราเมียจ๋าเนี่ยรักเดียวใจเดียวค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องแมนนะคะแล้วก็น้องเกลด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะกลับมาเจอกันใหม่ค่ะวันพรุ่งนี้นะคะหลังป๋าสรยุทธ์ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
เรื่องแต่งงานเนี่ยนะคะน้องแมนของเราดูเองเลยสรุปว่าเป็นเมื่อไหร่
จริงๆผมดูตั้งแต่วันที่ผมเริ่มไปขอเขาที่มาลดีฟแล้วครับว่าวันนี้ต้องเป็นวันที่เขาต้องใจอ่อนที่สุด
เพ
ราะว่าตามหลักเพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยเลขสองกับศูนย์ติดกันเขาเรียกว่าเลขของความใจอ่อนขี้สงสารแล้วผมขอวันที่ยี่สิบกุมภาครับ
และจะแต่งวันที่
อาจจะเป็นวันเกิดเขา สิบหก พฤษภาครับยาแหวนก็สามารถที่จะมีเรื่ององค์ประกอบของกี่ตังกี่กะรัตเข้ามาเกี่ยวข้องเกลเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีองค์ประกอบเลขหนึ่งกับเลขห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบของเพชรเองเนี่ยจะต้องมีอย่างเช่นจุดห้าหนึ่งอาจจะเป็นจำนวนเม็ดของเพชรเล็กๆก็ได้ที่อยู่รอบๆก็สามารถบ่งบอกได้อย่างเช่นหกเม็ดก็จะเป็นความรักที่สุนทรีมีความสุข
แล้วถ้าอยากให้แบบมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองต้องเป็นเลขล่ะ
อาจจะหาองค์ประกอบอย่างเช่น หนึ่งจุดสามแปด กะรัต หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเลของค์ประกอบเลขสามกับแปดเขาเรียกว่าเลขช้างกระทืบโลงครับหรือไวอาก้า ใส่แล้วเนี่ยจะทำให้แบบว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมรรถภาพในเรื่องเกี่ยวกับตรงนั้นได้มาก
แล้วอย่างเรื่องยกขันหมากเรื่องสวมแหวนอะไรแบบนี้
ก็ต้องดูตัวเลขครับถ้าเกิดเราต้องการให้ความรักเราราบรื่นหาองค์ประกอบที่มีหกอยู่ในเวลานะครับอย่างเช่นเอ่อ เก้าโมงห้าสิบหกนาทีเห็นป่ะมีหกอยู่ด้วยอย่างเงี้ยครับ
เพื่อนเจ้าบ่าวด้วยค่ะเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาว
ก็สามารถเอ่อเอาเป็นจำนวนคนที่ดูเป็นเลขที่ดีก็ได้ยกตัวอย่างเช่น
คน
สองคนหกคนอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับผม
ถ้าพูดถึงงานแต่งคือคิดธีมไว้ไหมคะว่าจะต้องแบบเป็นธีมนี้ธีมโน่นอะไรอย่างเงี้ย
ธีมของเราเนี่ยจริงๆมันก็เป็นธีมที่เราได้คิดเอาไว้เบื้องต้นแล้วแต่ขอเก็บอุบเรื่องตรงนี้ไว้ก่อนแต่เอาเป็นว่าทุ่มสุดๆนะครับเพราะว่าดูหลังเขาได้เพราะเราไปถ่ายมานะครับจะเป็นรอยสามเหลี่ยมเลยเห็นไหมครับ
โอ้
ก็คือเราทุ่มสุดๆตากแดดกลางแจ้ง
เกลเองก็มีการใส่เครื่องประดับที่เป็นตัวเลขตามที่แมนแนะนำด้วย
เต็มไปด้วยไหมนี่ไงนี่ไงเลข
อะไรบ้างใส่แล้ว
อันนี้เก้าอันนี้เลขหก
ใส่ตั้งแต่บัดนี้เลยเหรอ
เปล่าก็คือ
พี่แมนทำให้เป็นของขวัญวันเกิด
มีนิดๆหน่อยๆอยู่แล้วขึ้นอยู่กับว่าการใส่ออกไปเพื่ออะไรอย่างเช่นวันนี้ใส่ออกไปปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนอาจจะใส่เลขง่ายๆเช่นเลขสองกับเลขสี่ก็ได้ง่ายๆสบายๆวันนี้จะไปเจอผู้ใหญ่ก็ใส่ห้ากับหนึ่งก็ได้ วันนี้หกกับเก้าก็เป็นเลขสวยอมตะไงเดี๋ยวเธอสวยสู้พวกพี่ๆเขาไม่ได้ก็ต้องใส่เลข
นี่นี่ดูแลดูแลกันแม้กระทั่งความสวยเลย ไอ้อ้วนแกดูแลฉันบ้างไหมเนี่ย
เป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่ไม่อยู่ดีมันตามันพผ้าก็ไม่รู้อ่ะมัน
เป็นอะไรอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
เอ้ยมันเนี่ยพี่มองเห็นสคริปต์เลยเนี่ย
หรอ
แล้วไง
แล้วไง
ไปโรงพยาบาลไหม
ไม่ไม่พี่ว่าสงสัยน้ำตาลตกอ่ะ
น้ำตาลนี่อย่าไปเชื่อคุณผู้ชมเอะอะขอน้ำตาลตลอดเมื่อกี้ในห้องแต่งตัวนะข้าวเหนียวทุเรียนซัดไปแล้ว
จริงดิ
น้ำตาลตกตรงไหนฉันอยากจะรู้เดี๋ยวก็เป็นโรคเบาหวานหรอกหวานตลอด
เหรอไปลดที่หลังไม่ได้เหรอมันมันรู้สึกมันผ้าๆไงก็ไม่รู้อ่ะ
เออแล้วไง
พี่ไปลดที่หลังเนี่ยนะมันไม่ได้จะเป็นแค่โรคเบาหวานนะมันจะมีแบบว่าโรคอื่นตามมาเป็นแพ็กเกจเลยเข้าใจเป้า
จริงด้วยแอ๋
อะไร
เป็นโรคเบาหวานนี่นะจะมีโรคแทรกซ้อนเยอะมากไหนจะโรคไตโรคความดันโลหิตสูงโรคหลอดเลือดในสมองโรคหัวใจโอ้ยสารพัด
จริงป่ะเฮ้ยแต่พี่เครียดนะเพราะพี่ไม่ได้ไม่ได้ตรวจร่างกายนานมากแล้ว
ไม่ไม่ดีเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไงเนี่ย
จะบอกว่าชิลไม่ได้เลยนะคะเมียตลกลองไปฟังคุณหมอคนนี้ดีกว่าคุณหมอวลัยรัตน์นะคะเขาบอกว่าโรคเบาหวานเนี่ยสามารถทำให้เป็นโรคแทรกซ้อนได้แต่จะเป็นโรคอะไรบ้างเดี๋ยวไปฟังคุณหมอกันเลย
ค่ะ
สวัสดีเมียจ๋าทั้งหลายโดยเฉพาะเมียตลกจะชิลอยู่ไม่ได้นะคะโรคเบาหวานเป็นโรคที่อันตรายค่ะถ้าเกิดเป็นน้ำตาลในเลือดสูงเรื้อรังนานๆก็จะทำให้เกิดโรคแทรกของอวัยวะต่างๆตามมาได้แก่โรคไตถ้าเป็นเบาหวานนานๆจะทำให้มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะและทำให้ไตเสื่อมไตวายได้ค่ะโรคตาค่ะถ้าเป็นเบาหวานนานๆก็จะทำให้มีเส้นเลือดงอกใหม่ที่จอประสาทตานานๆไปเส้นเลือดงอกใหม่เนี่ยแตกก็จะทำให้ตามองไม่เห็นทำให้ตามัวจากเบาหวานได้อีกโรคหนึ่งก็คือโรคหัวใจขาดเลือดถ้าคนที่เป็นเบาหวานนานๆร่วมกับมีไขมันในเส้นเลือดสูงก็จะทำให้เส้นเลือดตีบตันแล้วก็ทำให้เกิดหัวใจขาดเลือดและทำให้เกิดหัวใจล้มเหลวได้ค่ะโรคหลอดเลือดสมองถ้าพบเบาหวานร่วมกับไขมันในเลือดสูงก็จะทำให้เส้นเลือดสมองตีบและเกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้โรคแทรกซ้อนที่ปลายประสาท ถ้าเป็นเบาหวานนานๆก็จะทำให้ปลายประสาทชาไม่รู้สึก ไปเหยียบอะไรก็เป็นแผลทำให้แผลหายยาก บางคนอาจจะต้องถึงกับตัดเท้านะคะ นอกจากนี้ใน